ลืมเปิดไมค์อีกครั้งครับผม เอาละครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเช่นเคยนะครับผมนะ ก็ นะครับนะวันนี้ก็มาฝากเตือนนะครับนะชาวเกม toywars ทั้งหลายที่เล่นเล่นไปแล้วก็ต้องมาเจอกับ พวก18มงกุฎนะก็เหมือนในชีวิตจริงใช่ไหม18มงกุฎบอกว่าเฮ้ยนี่มีของดีเฮ้ย มีทำงานไปต่างประเทศได้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายก็โดนหลอกนะครับเหมือนในเกม toywars เป๊ะเลยนะครับนะก็มีพวก18มงกุฎ18มงกุฎเหมือนกันนะครับผมนะ ก็มีคนโดนไปแล้วนะครับนะ ใครล่ะครับนี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับคุณเจ้าหญิงนะครับผมนะช่วยผมหน่อย อีโปรแกรมช่วยเล่นมันหลอกเอารหัสบัตรของผมไป นะครับผมนะครับ200ซะด้วยโห นะครับ สงสัยโปรแกรมช่วยเล่นมันคงบอกว่าเอ้ย เล่นรหัสไหมรหัสเนี้ยมีเฮอมีของเจ๋งมีอะไรอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ คือ เดี๋ยวนะครับโดนหลอกนะครับให้ไปตั้ง200 TOT นะครับเราซื้อต่อรหัสมันนะครับนะก็คือเรียกง่ายๆว่า เอาบัตร TOT 200ให้เขาไปแล้วเราก็ได้รหัสเทพๆมาแต่พอลองใส่จริงๆแล้วลองดูจริงๆลองเล่นจริงๆกลายเป็นรหัสกากๆก็คือไม่มีชุดไม่มีอะไรเลยก็คือโดนหลอกนะครับผมนะก็โดนหลอกแล้วส่วนมันก็ได้200 TOT ที่เราให้ไปใช้อย่างสมใจของมันเลยนั่นแหละครับก็คือ โดนหลอกนะครับ18มงกุฎนะครับในเกมนี้นะครับผมนะเจ้าหญิงเมย์ก็โชคร้ายกันไปนะครับผมก็ตอบไปว่ามันชอบหลอกนะครับผมนะอย่าไปเชื่อมันแล้วกันนะครับผมนะ ก็ ไอโปรแกรมช่วยเล่นนั้นนะครับชื่อมันนะครับผมโปรแกรมช่วยเล่นนะครับนะโอเค นะครับอีโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ มันชอบมีนิสัยคือมันชอบ แบบบอกว่าขายรหัส TOT ขายรหัส toywars ขายรหัสนั่นนู่นนี่บอกว่ามีของเทพมีอะไรนั่นแหละครับมันชอบ อวดดีชอบอะไรเงี้ยแหละแต่ความจริงมันเป็นพวก18มงกุฎนะครับผมนะก็ อย่าไปเชื่อมันนะครับนะอย่าไปเชื่อโปรแกรมช่วยเล่นหรืออย่าไปเชื่อ ใครๆนะครับที่บอกว่าขายรหัสเทพขายรหัสเฮอขายรหัสแบบที่บอกว่ามีปืนเฮอมีปืนเทพซีอูดลูซี่อะไรอย่างนี้ อย่าไปเชื่อดีกว่าครับเพราะว่าผลตอบแทนนั้นอาจจะไม่คุ้มด้วยซ้ำไปและคุณจะเสียตัวด้วยซ้ำไปเสีย200ฟรีๆด้วยซ้ำไปนะครับผมเพราะว่า เอ้ยไม่ใช่สิคืออย่าเล่นดีกว่านะครับนะคือ เรามีของเราเราก็เล่นไป ID ของเราเราก็เล่นไปใช่ไหมเราภูมิใจ คือ ของเราคือมีแค่นี้เราก็เล่นไปนะครับของผมก็มีแค่เนี้ย ผมก็เล่นไปใครขายรหัสอะไรบอกว่าเฮ้ยมาแลกรหัสกันไหมหรือว่า มีของดีนะมีเฮอนะผมไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นผมไม่สนใจผมเล่นแต่ของผมอย่างเดียว นะครับนะอันนี้เป็นตัวของผม ID นี้เป็น ID ของผมนะ ผมก็เล่นไป ใครขออะไรผมก็ไม่สน ผมเล่น ID นี้เอ้ยผมเล่นตัวนี้ต่อไปนะครับผมเล่นตัวนี้อย่างเดียวเท่านั้นผมนะเล่นตัวนี้แหละรัศมิจังเนี่ยนะครับเล่นต่อไปอย่างนี้แหละครับผมนะใครขอรหัสใครมาบอกว่ามีรหัสเจ๋งๆมาอวดดียังไงผมก็ไม่สนใจอยู่แล้วนะครับผมนะก็อย่าไปหลงเชื่อกันแล้วกันนะครับผมนะก็ในเกมนี้นะครับนะ มันก็ มี พวก18มงกุฎกันเยอะนะครับนะก็ต้องโปรดระวังให้ดีนะครับผมนะ อย่าไปเชื่อนะครับผมมีของของเราก็เล่นของของเราไปนะครับไม่ต้องง้อคนอื่นก็ได้ใช่ไหมล่ะเนาะเรื่องเล็กแค่นี้นะครับผมนะก็เหมือนที่พี่ไอซ์นะครับเคยลงคลิปเอาไว้แล้วนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการขอรหัสนะครับนะบอกว่าเป็นเรื่องที่ มันแบบ เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับผมนะ ชาวเกม toywars ก็น่าจะระวังด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะก็ฝากเอาไว้กันแล้วกันนะครับนะ ถ้ามีคนมาบอกว่าเอ้ย ID นี้เทพ ID นี้เจ๋งอะไรอย่างนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อกันดีกว่านะครับอย่าไปหลงเชื่อและเล่น ตามของเราไปเล่น ID ของเราไปนะครับผมโอเคก็ต้อง ขอพอแค่นี้เช่นเคยนะครับผมนะ ก็ต้องพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าครับผมนะ อย่าลืมไป subscribe ด้วยนะครับผมนะตอนนี้เกิน100แล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่มา subscribe ด้วยนะครับผมนะ จะได้ มีกำลังใจผลิตผลงานดีๆอย่างนี้ครับผลิตผลงานดีๆแบบนี้เช่นเคยครับผมส่วนคนนี้ก็คือ <laughs> ผมชอบเขานะ แกขี้ตลอดครับผม <laughs> ชอบ นะครับผมนิสัยของไทโกซี <laughs> ก็อย่าลืมนะครับมา subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับผมนะกดสมัครรับข้อมูลหรือว่ากดติดตามนะครับผมนะเยอะๆเข้าไว้นะครับผม ก็ อะไรอย่างนี้กันแล้วกันนะครับผมนะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของผมด้วยนะครับผมนะทาง Twitter แล้วก็ทาง toywars ด้วยทาง YouTube ก็ยิ่งดีนะครับผมแล้วก็ ชื่อของผมนะครับใน Facebook ก็มีแล้วนะครับผมก็คือ JIP Love แล้วก็ Lock ก็กู Lock ครับผม <laughs> JIPLOVEROOK นะครับผมถูกนะ JIP Love Lock นะครับผมนะชื่อตัวผมใน Facebook นะครับนะ ไปมาวินมาแวะทักทายกันได้นะครับผมนะ โอเคขอพอแค่นี้เช่นเคยครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปนะครับผมบายโชคดี fuck you very much เช่นเคยครับผมนะระวังกันให้ดีอย่าไปหลงเชื่อครับผมบาย